ไม่เคยฟังใช่ไหมเพลงนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังนะฮะเพลงนี้อยู่ในเซเว่นตอนนี้ วันนี้ ซีดี มาร่วมร้องเพลงนี้ด้วย คุณและคุณปกตินะโอเคไม่ต้องตกใจโอเคโอเคครับผม เราอาจ intro อาจจะนานไปนิดหนึ่งนะ
เฮ้ย เราจะมาคุยกับแฟนคลับซีดีก่อน
มันยาวขนาดนั้นเหรอ
มันยาวมากครับผม สงสัยเขาจะเปิดผิดแล้วเอาเป็นว่าเรามาคุยกับแฟนคลับซีดี
ครับครับครับได้ครับ อ่ะ ขอเสียงให้ซีดีกับผมหน่อยได้ป่ะ
คนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
คนที่ทำมาบ่อยมันกลัวซะแล้วนั้นเลยผิดตัวผมยังยังไม่พอจะเอาอะไรมาปวดหัว
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่ได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ
ไม่ไปไหน
คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ใครหน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดได้เลย
ผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคุณสามีมีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนทุกสิ่งแต่ยังไม่ว่า โอ้แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่ได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ
ไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง มาเต้นกันสักหน่อยโอ้โห ของที่อะไรน้องจัดมา เดี๋ยวเราจะเข้าตากรรมการบ้าง
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เธอนั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจแล้วร้องพร้อมกันมา One two three one two three four one two คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ขอเสียงให้ซีดีสุดหล่อของผมอีกสักทีหนึ่งหน่อย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะอย่าลืมนะครับว่าช่วงบ่ายยังมีเดี๋ยวน้องซีดีจะ
ครับผม
มาร้องเพลงอีกนะครับผมยังไงก็มาสนุกกันได้แล้วก็ สาวๆสวยๆทั้งหลายก็ยังไงชวนเพื่อนเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ